ธุดงควัตรครับ ตอบได้คำเดียวว่า ต้องฝึก วิ่งหนีกิเลส
ดูแล้วรู้สึกว่านิ่ง คือความนิ่งของพี่เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันสงบในจิตใจ
ดูแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมาก แล้วก็เหมือนกับได้ถ่ายทอดชีวิตของพระที่เป็นพระปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาดูหนังของสืบเนี่ยมันเหมือนได้มานั่งคุยกับตัวเขาอ่ะ
ขณะที่หนังมันพาเราไปเนี่ยมันมีช่วงที่จังหวะบอกว่า จิตใจเราหวั่นไหวจิตใจเราไม่สงบแต่ในที่สุดถ้าเราหาทางของมันเจอเนี่ย ใจมันจะดึงเรากลับมาเองสติมันจะกลับคืนมานี่คือความรู้สึกตรงๆที่พี่ นึกถึงอย่างแรกจากหนังเรื่องนี้ค่ะ
ถึงเรื่องจะดำเนินไปแบบเรื่อยๆนะ แต่ก็เรารู้สึกว่ามันน่าติดตาม เราไม่ได้รู้สึกว่าเบื่อ แล้วเราก็รู้สึกว่า ดูแล้วเกิดความเหมือนศรัทธาในพุทธศาสนามากขึ้น
ถ้าดูหนังโดยทั่วไปอ่ะผมบางทีผมฟันธงได้เลยว่าสื่ออย่างนี้ได้ผลสื่ออย่างนี้ไม่ได้ผลหรือสื่อนี้คืออะไรแต่ถ้าหนังของสืบเนี่ยมันเป็น ผมต้องดูอีกแบบนึง
คือตอนหลังมันเหมือนได้แง่คิดที่ว่า คนเรา ธรรมะมันสามารถปรับความคิด ปรับพฤติกรรมของคนได้ใช่ไหมคืออย่างในตัวเอกของเรื่องเหมือนกับในที่สุดแล้วเขาสามารถชนะใจตัวเองอย่างน้อยกิเลสสองข้อที่เขาสามารถชนะได้คือเรื่องของกิเลสข้อศีลข้อที่3แล้วก็ศีลข้อ5สุราเมรัยเนาะ ก็คิดว่าธรรมะอาจจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจตรงนี้แล้วก็ถ้ามีธรรมะคนเราสามารถปรับสภาพจิตใจของตัวเองได้
This movie is different because it tells a story of nature and it tells a story of man related to nature. And in this sense, it tells a universal story, how much we really belong to nature. It's nature which calms down man. So Buddhism is just one way of telling the story about human being and nature.
อารมณ์ของภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นตัวแทนของพระเลยแหละ คือมันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกถึงความสงบ แล้วมันเข้าไปถึงธรรมะจริงๆคือธรรมชาติ คือธรรมะคือธรรมชาติจริงๆ
ผมรู้สึกว่าพระต้องอยู่แบบเนี้ย มันตรงข้ามกับ พระที่มีเรื่องมีราวอยู่ปัจจุบันรู้สึกว่าหนังนี้มันมาฉายตรงนี้ผมรู้สึกตรงนี้ก่อนแล้วก่อนมาดูนะแต่พอมาดูแล้ว เนี่ยพระคนเป็นแบบนี้รู้สึกอย่างนั้น
อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ เป็นหนังไทยที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็หาดูได้ยากเรื่องหนึ่งเลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ครับสวยงามครับ